สบายดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็แม่น้อยเข้ามาสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามากับน้องนัดสองคนเด้อจ้ะพี่น้อง ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาพี่น้อง เพราะว่าสิพาน้องนัดมาเอาอันใบปะกาดจบ ม.7 เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ และเพิ่นสิได้ไปเฮียนต่อปริญญาตรีเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อยู่ปากเซ แล้วก็เลยมาเอาใบประกาศกับน้องนัด ก็เลยมาแว่เฮือนสาวหมวยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาแว่เฮือนสาวหมวย มาแว่กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วจั่งสิให้นางปิ่นกับนางนัดไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ซื้อตำซั่ว ซื้ออันนากาแฟ สาวหมวยเพิ่นเลี้ยงตำซั่วกับกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดมากับแม่พี่น้อง จัดแจงแนวตำซั่วซื้อมาพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้สาวหมวยซื้อ เทแม่นัด เทแม่ลูก เอา เทตำซั่วใส่หอยใส่หยังเนี่ย ใส่ยอเนี่ยพี่น้องเอ้ย พี่จ้าสาวหมวยกะ
สบายดี
เพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ย มาหาเพิ่น เพิ่นเลี้ยงได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยง ทั้งกาแฟแน่ ตำซั่วแน่เพิ่นว่า
เลี้ยงบ่มีใหญ่จักเทื่อ
เลี้ยงบ่ใหญ่จักเทื่อเนาะ น้องนัดลูก มาเอาใบประกาศ
คือว่าไป 13 ชั่วโมงอยู่
ตำซั่ว ตำซั่วพี่น้อง มีหอยเด้ หอยก็มีนี่ มีหอย มียอเด้อพี่น้องเด้อ คักๆ เลย 50 บาทฮอดบ่นี่ ฮอดได้
35,000 ก็ฮอดนะ
50 บาทพี่น้อง อ๋อ หลายเนาะ 50 บาท ก็มีผู้บ่าวเอ็มนำเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวทหารนี่ <laughs> ผู้บ่าวคนเก่าคนเดิมนี่แหละพี่น้อง
สร้างวีรกรรมกับแม่มัน
สร้างวีรกรรม มากินพี่น้องมา
เอากระดองมึงไปกินหยัง ดองกระเทียมก็กิน
ดอง
เขาใส่ยำมันผัดเอามากินลิ้น
เอาไปผักกับเขาเสร็จเรียบร้อย
ผักในตู้เขาเต็มอยู่ในกระทะ
เซโนบ่ได้ทักนี่ไง มัน 50,000 แล้วเนาะ 35 ซื้อก็อยู่ที่เนาะ คันเซโนนี่ เซโนนี่ 50,000 เลย แบบนี้เด้อ ค่ะรถ
เขาจะฝนตกก็สิกู้สายไฟก่อน
เฮ้ย
กินโลด กินโลดครับ
หวานโพด หวานจังเลย
ตกเด้อ
กินแล้วหวานอยู่เนาะ มื้อนี้จะได้ข่าวดี ถามคนมื้อนี้จะได้ข่าวดี เชิญหน่อยเด้อ เชิญหน่อยเด้อ ที่ได้ไปชอบฉันได้เบิ่ง
ไม่ได้เป็นสัตว์
มาล่ะ
มาแล้วหรอวะ
มาโดนแล้ว
แซ่บอะไรตำชมนี่
ยังไม่ได้กินเลยเอานั่งนั่งเลย
ย่างวะก็ไฟดิ เอาใช้คลิปจะพูดมาแซ่บอะไร
ได้บ่
เอาขึ้น
บอกเลยจ้ะ
ก็ไฟนี่
ไป
นะ
กินกิน
มันจะต้องไฟดับไฟ
นี่แหละหวานหมดเลย มันหวาน
ก็นี่หน่อย
เดินบ่เนี่ย เดินบ่
อยู่อ่ะ
เผ็ด <laughs> เผ็ดหูได้
เนาะ
เรื่องเขือนี่
ลองสิทำเลย มาหน่อย
แล้วว่าต้องกินนะ
มาหน่อย มาสิทำคิวคิวจะซื้องาน คิวอันนี้จะปี
เนาะ
มาหลายหมื่น
ไม่ใช่กันมัน
มันเหมือนเนาะ นี่เนาะ
มาใหม่ อยากไปละ
ซื้อมา
แล้วไปซื้อ
เจ้าอ่ะ
เราขโมยไปซื้อ เบียร์ลังหนึ่งเด้อ น้องใจขอบใจขอบใจเออสุขน้อยลัง สองขวดกระเซ่แล้วไม่ต้องเล่นไรขนาดนั้นดอก กินไหนไหนโอ้โอ้ เอา
บัดนี้เฮาก็สิมาเข้าครัวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ได้กุ้ง
ได้มันยังแน่
กุ้งพี่น้อง
ไผซื้อมานี่
น้องทราย
น้องหักห้องหักสมวยพี่น้องซื้อมา
มาหับต้อนแม่น้อยได้นี่
มาหับต้อนไปบ่ หรือเพิ่นสิล้างรถใหม่เพิ่น
ล้างรถกับต้อน
ล้างรถ
ใกล้ล้าง
น้องชายเท่าเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ต้นไก่เพิ่นเนาะ ตอนก็จะแซ่บเนาะย่างกุ้งแจ่วซีฟู้ดบ่ เออแจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้อง
มันก็สลัดให้เขาซับมาโหลดมันกัน
ข้างหม้อเรียบร้อยเออคักเนาะบ่เฮือนครัวมึงเนาะครัวบ่ สมวยเฮ็ดเฮือนครัวเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้หัวได้หาได้
เฮือนครัวใหม่
กดเอาเด้อบัตรเขาได้เงินใหม่จะมาถ่ายเด้อ
เออ
ได้เงินใหม่แล้วมารีวิวให้ FC เบิ่งไง
อย่ามันอดเอาเสมอก็ได้ ดินได้นั่นเลยเด้พี่น้องใครแน่เลยเนาะ
โอ้ยครบไปเลยได้พี่น้องเอ้ย
โฮมเงินซื้อดินแล้วเพิ่นก็ได้
ครบไปเลยได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาแล้วนี่ก็ได้
ดีแล้วแหละ
สบายหัวใจเลยนะ
เออ นี่พี่น้องเลยหลังคา
ดินก็ได้ซื้อแล้วดินก็ ลงเงินขี่รถใหญ่ก็ยามันต่อแต่เฮ็ดเฮือน
อันนาดินเพิ่นก็ซื้อเลยเด้ เฮาเคยรีวิวได้ดินแต่นาเนาะ
ข่อยซื้อแล้วข่อยซื้อแล้ว
เพิ่นซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องซื้อไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดกันนะกำแพงเฮ็ด
ข่อยจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยแล้วจวดแล้ว
นี่หมวยเฮ็ดซ้ำนี่อยู่ก่อนหมวยเฮ็ดเฮือนครัวอยู่ก่อนนะ
ก็เสร็จนั่นแล้ว
เออ ค่อยเฮ็ดไปทีละน้อยเนาะ
แอน ก่อเฮ็ดไปแต่ละหน่อย อันกระแพงกันได้หัวเสาเรียบร้อยไปแล้ว ซื้อมาแล้วยังแต่คนเฮ็ดนี่แหละ
อึดพี่ทั้งคนเฮ็ดพวกเจ้าก็หลายคนอยู่ในนี่
ผัวข่อยบ่อยู่บ่มีผู้นำหน้าเราไปเวียกตลอด
เออ
เอาผัดเป็นแม่ยิ่งบัดน้องหักผัดมาเขาสิได้สักกันบ่ผัวเฮา
แม่นเลย ไปแหละสองสาวนะฮะให้คิวมาคิวไว้
เข้าไปแล้ว
เออได้อีนัดกับอีปิ่น ไปเอาใบประกาศเลย น้องนัดกับ
นักปิ่นก็เรียนปริญญาตรีคือกับนางนัดเด้อพี่น้อง
น้องปิ่นไปเอาใบประกาศ คือกันเนาะ เรียนแผนกได้เพิ่นนั่น
ลูกข่อย บัญชีกับภาษาสองอย่าง
อันเดียวกันเขาก็สิ
บัญชีกับภาษาเลย
บริหารแหละนะฮะ
บริหารเลย
อันนี้เขาอันนี้เขาจะเรียนเป็นบริหารคือกัน
บริหารลูกข่อยก็ 4 ปีปริญญาตรี
มันจะหาเวียกง่ายมันจะหาเวียกง่าย พี่น้องไอ้เขาก็ให้ลูกเรียน
แม่น สบายหัวใจคือหลายเลย FC เว้ย
เนาะ
<laughs> ลูกก็จบ
มีแฮงเออ
มีปริญญาตรีดินก็ซื้อสด
เออ มีแฮงแล้ว
<laughs> รถก็มีขี่กระสร้างมัน
เออนางนัดกับนางปิ่นผู้พี่น้อง
ไปสิเคยเว้าหยังข่อยก็บ่สนใจ
เออนะ ให้มาให้คิวมามาน้องนัดกับน้องปิ่นไปเอาใบประกาศเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ยผู้เด้
บ่ได้สอบ นั่งนัดคนงาน
ผู้หน้าแล่นแหละคุณแห่งย่านแต่เขาคล่อง ให้คิวให้คิวผู้ย่าก่อนให้คิวผู้ย่าก่อนลูก
พูดได้ไหม
ผู้ย่าสบายดีลุงป้าก่อนเร็วเร็วเร็ว
ไปดีด้วยไปดี
สบายดีสิดีนี่ผู้ครัวมาได้พี่น้องเอ้ยให้คิวกะ
เจ้าซื้อหยัง
ฟิว
ซื้อคิวจักปีแล้ว
ยัง
จอง <laughs> อายุจองปีเพิ่นว่าชื่อคิว จองจองเพิ่นว่าได้พี่น้อง
สอง ซื้อหยังชื่อคิวอายุจักปี
ฉัน
จอง
จอง <laughs> เว้าเก่งได้พี่น้องเอ้ยให้คิวเฮากะ
อืม
มาเงินครัวกันตอบมาพี่คิวคิว หาพี่หมวยเร็วเร็ว
ไปหาหมวยมาไปเบิ่งหมวยดังไป
เร็ว มาพี่มาพี่ไว้ไว้ไว้
เบิ่งหมวย
หมวยเฮ็ดหยังนี่มาไว้
ต้มไก่ก่อนเด้อ
กูนะ
ต้มไก่ย่างกระนำ
ต้มไก่ล่างรถเท่าเน้นแล้วก็
กุ้ง เนาะ แล้วค่อยสิเฮ็ดอันนั้นค่อยแจ่วซีฟู้ดให้กินดอก
เจียวซีฟู้ด
อันหยังเครื่องครบบ่
เกือบเบิด
มีเพียงคนใดผู้ใดผู้ใดให้คิว
มีบักพริกบักพริกอันนั้นดิบพริกแดงอะไร
<laughs> หน้าบูดเลย
ขึ้นเข้าได้
<laughs> เอา
ขอโทษแม่ไว้ขอโทษไว้
ขอโทษก่อนขอโทษก่อน
ขอโทษแม่ไว้ลูกหลา คนงาม
ขอโทษก่อนยิ้มหวานเนาะยิ้มหวานลุงป้าเบิ่งนั่น
ยิ้มหวานด้วยลูก อากี้นอนได้ซ้อนเนาะ
สบายดี
ดูเห็นใน FC เบิ่งไว้
เฮ็ดแน่เฮ็ดแน่คิวเอ้ย
เห็ดดอกคิว
ยิ้มหวานมาใส่บ่ได้หมวยบ่ได้
บ่ ป้าลุงสวยเลย
หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
กูไปหาป้าหน่อยไหม
ยิ้มหวานมานี่ บ่อ้าบ่อุ้ยตาเขียวฉันให้ตาเขียว
เจ้าเครียดมาลูก
บักลาเครียดหยัง
เจ้าให้ไป
ไม่
ให้น้อย
น้อย <laughs>
ຮ້າຍໜ້ອຍ.
ຮ້າຍຂ້ອຍເຮັດຫຍັງ?
ຮ້າຍປ້າເຮັດຫຍັງ? ກະດອກແພງປ້ານ້ອຍ.
ຄືຮ້າຍນະພວກລະ ຮະ?
ຄືດື້.
ໃຫ້ຄິວສະຫຼາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຮ້າຍຂ້ອຍ ຮ້າຍນ້ອຍ.
ຈັກປີລະເຈົ້າ ຈັກປີລະ?
ເອົາ ຊື່ຫຍັງ?
ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ?
ບໍ່ ຊື່ຫຍັງ ຊື່ຫຍັງນີ້ ຊື່ຫຍັງນີ້?
ບໍ່ຢາກເວົ້າໄດ໋
ບໍ່ຢາກເວົ້າ
ແປວ່າຄຽດນີ້. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ?
ຄຽດໄດ໋ນີ້
ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຊື່ອ້າຍຊື່ຫຍັງ? ອ້າຍຫຍັງ?
ອ້າຍບຸ.
ອ້າຍ
ດອຍ.
ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຊື່ຄິວ.
ເລກຊິອອກຫຍັງບັກຫຼ້າ? ຮະ?
ແບ້.
ຮະ?
ແບ້.
ແບ້ໄດ້ມວຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຊື່ອເລີຍ.
ແບ້ບໍ່ບັກຫຼ້າບໍ່?
ແບ້.
ໃຫ້ຄິວຄົນຫຼໍ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຫ ຕາແພງ ຕາແພງ.
ເຊື່ອລາວຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະໄດ້ເບິດເງິນ.
<laughs> ເລກແບ້ເດີພີ່ນ້ອງ 35
ເບິດເງິນແລ້ວ ແຕ່ແພງນະ ເຖົ້າຄິວ FC ຊິໃຫ້.
ເອີຍ ນະ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ເພື່ອຖືກກໍມີເນາະ ໃຫ້ຄິວເນາະ. ຖືກເດ້ມວຍເອີຍ ບາງເທື່ອນັ້ນ. ເອົາ ສະໝວຍກໍເລີ່ມເຮັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລ້າງໝໍ້ ໃສ່ຫົວສີໄຄ ໃສ່ນັ້ນ ໃສ່ຫົວສີໄຄ ແປ້ງນົວ. ໄຄແນ່ ມັນຖົມແນ່ເນາະ.
ຖົມກັບມັນບໍ່ ມັນບໍ່ອັນ
ແມ່ນແຫຼະ. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ້ກັນຄລິບໃໝ່. ຄິວ ບາຍບາຍ ຄິວ
ບາຍບາຍປ້າລຸງ
ບາຍບາຍ ຄຸບລາ
ຄຸບລາເດີ. ຂອບໃຈເດີປ້າລຸງ ມາຊົມຊ່ອງປ້ານ້ອຍຫາຄອຍ ອັນນີ້ເວົ້າເດີ ປ້າລຸງ.